สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพาท่านผู้ชมมา ชม วัดหินหมากเป้งนะคะ นะคะอันจะมีก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองก้อนที่สามนะคะด้านขวามือสุดนะคะขวามือนะ แล้วตรงกลางแล้วก็ซ้ายมือสุดก็เป็นก้อนที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ของจริงนะคะพาไปดูหินจริงๆที่ว่าก้อนที่หนึ่งตรงไหนก้อนที่สองตรงไหนนะคะ ช่วงนี้ญาติโยมก็จะมา เที่ยวที่วัดเยอะนะคะ โอเค เราดูประวัติความเป็นมาของ ของหินหมากเป้งนะคะ ประวัติหินหมากเป้งเดี๋ยวนะคะ เป้งนะคะสักครู่นะคะ เมื่อกี้เงาอันนี้ก็ยังมีเงาอยู่เลยนะคะ เนี่ย ประวัติหินหมากเป้งนะคะ นะ ท่านผู้ชมก็ก็อ่านเอาก็ได้เนาะ เนี่ยประวัติถ้าใครอยากรู้นะคะอ่านประวัติหินหมากเป้ง นะคะ เนี่ย นะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้อันนี้คือก้อนที่หนึ่งนะคะตัวนี้คือก้อนที่หนึ่งนะคะที่เราตรงประวัติติดนะคะเป็นก้อนหินก้อนที่หนึ่งนะคะที่เราเห็นอยู่นี้นะคะเป็นก้อนที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็ไปดูก้อนที่สองนะคะ ก้อนที่สองก็อยู่บริเวณนี้ค่ะ เนี่ย แต่ก่อนจะยังไม่มีรั้วนะคะไม่มีรั้วสแตนเลสกั้นนะคะ ก็อันตรายนะคะ นะคะ อันนี้ก้อนที่สองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นก้อนที่สามนะคะ ก้อนที่สามนะคะ ก้อนที่สามจะอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่จะเป็นก้อนที่สามนะคะ โอ้ลมเย็นมากเลยนะคะตอนนี้ก็มีคนมาเซลฟี่เยอะแยะนะคะ มีสกายวอล์กเล็กๆตรงนี้ที่หนึ่ง นะคะ มาสร้างตั้งแต่ปี รั้วนี่มาสร้างใหม่นะคะเมื่อปีสองพันห้าร้อย สิบมีนาสองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ เนี่ยมาสร้าง นะคะ เพราะแต่ก่อนไม่มีนะคะแถวนี้จะเดินไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า มันเป็นหน้าผาชันนะคะ บางที เตะสะดุดก้อนหินก็จะล้มลงไปได้นะคะ แล้วก็มีสกายวอล์กตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ทำกระจกยื่นไปใหญ่มาก บางคนไม่กล้าเดิน เพราะกลัวตกนะคะ
อันนี้หนึ่ง ลงมาค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูภาพสีชัดๆนะคะ ที่ติดอยู่กับกุฏิหลวงปู่นะคะ แต่ก่อนหลวงปู่เนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ก็ท่านก็จะ อยู่ที่นี่นะ อยู่กุฏิหลังนี้นะคะ อันนี้เราจะ จะมาดู หินหมากเป้งที่ว่าหมากเป้งหมากเป้งก็คือ ลักษณะก้อนหินที่เป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ก้อนหินสามก้อนเนี่ยนะคะ อันนี้เขาเรียกหินหมากเป้ง คำว่าเป้งหรือเต็งนะคะ ก็คือคนโบราณเนาะคนแถวแถวอีสานเนี่ย เขาจะ เรียก ต้นไม้ที่เขามีลูกนะมีหมากมีลูกเนี่ยนะ ว่าเต็งหรือเป้งนะคะ ก็คืออาจจะเป้งก็คือใหญ่เนาะ นะ เป้งเป้งใหญ่นี่แหละเสร็จแล้ว ก็เลยเอามาใช้กับหินเนี่ยก็เรียกหินหมากเป้งเพราะหินหมากเป้งก็เป็นลักษณะเหมือนเป็นก้อนๆนะฮะอาจจะไม่กลมมากนะฮะ แต่ก็ ก็ถือว่าเป็นก้อนๆขนาดใหญ่ว่างั้นเถอะ นะก็เอามาประกอบกันว่าเป็นหินหมากเป้งนะฮะภาษาอีสานเขาจะจะรอบชอบเรียกผลไม้ว่า หมากนั่นหมากนี้เช่นเช่นหมากฮุงหมากโตน หมากอะไรพี่ลาหมากเขียบหมากนัดอะไรพวกนี้นะหมากฮุงอย่างเงี้ยนะส่วนมากเขาจะเรียกเรียกแบบนั้นนะคะ พอเป็นก้อนหินก้อนกลมๆก็เลยเอาหมากมาใส่เลยก็เป็นหมาก นะฮะ หมากนั่นหมากนี่ไปนะฮะ มีคนกำลังเซลฟี่นะคะบางคนไม่กล้าไปนะคะแต่ก่อนแถวนี้เดินไม่ได้นะคะเพราะว่า ยังไม่มีรั้ว ยังไม่มีรั้วสเตนเลสอย่างนี้นะคะ นะเพราะฉะนั้นก็จะเดินลำบากมากคือเขาไม่ให้คนเดินมาเลยล่ะค่ะ นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะคะจะมีวัด เคาะคล้องเคาะระฆังโมงเมงโมงเมงอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า ลำน้ำโขงนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น นะเรือหาปลานะคะ เรือของชาวประมงหาปลา ก็ต้องอยู่ในเขตไทยนะคะเพราะว่า ถ้าลาวข้ามมาก็ถือว่าล่วงล้ำ ล่วง ล้ำหน้าน้ำเขตไทยนะคะเพราะลาวกับไทยเนี่ยแบ่งกันที่บริเวณร่องน้ำลึกก็คือ ลึกตรงไหนก็จะแบ่งตรงนั้นเป็นแบ่งเขตนะคะของไทย นะด้านนี้ของลาวด้านนู้นก็จะแบ่งกันนะคะ อันนี้เรามองกลับไปนะฮะเรือเรือชาวบ้านก็หาปลานะคะ อันนี้ก็ เป็นเรือของชาวบ้านคนไทยนะคะ นู่นละถ้ามองย้อนไปก็จะไปเป็นอำเภอศรีเชียงใหม่เนาะอำเภอท่าบอไปนู้นนะฮะ ไปทางหนองคายน่ะ ถ้าไปทางนี้จะ ถ้าด้านนี้ก็จะไปทางปากชมอะไรพวกนั้นนะคะ สังคมพวกนั้นแหละค่ะ ย้อนขึ้นไป เนี่ยหลวงปู่แต่ก่อนหลวงปู่ก็จะอยู่ จะอยู่ที่ตึกนี้นะคะ สมัย ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็น บุญที่ได้มากราบนะคะ มากราบหลวงปู่นะคะ สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ วันนี้ก็เป็น มีรูป มีรูปขี้ผึ้งหุ่นขี้ผึ้งเนาะ ให้ ให้ลูกหลานได้เคารพสักการะนะ เนี่ย เห็นไหมฮะ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะ หิน หินเขาจะยื่นมาส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะ หินยื่นมาส่วนหนึ่งถ้ามองลงไปเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็จะมีคานปูนเห็นไหมฮะ คานปูนแล้วก็เสาขนาดใหญ่ค่ะ ก็ขึ้นได้ประมาณสิบห้าคนไม่เกินนั้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็มาเซลฟี่กัน อากาศเย็นมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ ปลอดโปร่งมากนะคะ ร่มรื่นนะ ลมพัดดีมากเลยเห็นไหมคะ ลมพัดยอดไม้ไหวเลยเห็นไหมคะ อืม เห็นไหม สวยมากเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ก็เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อีกที่หนึ่งของ ของ ชาวไทยเราเนาะ อ่า ที่ได้มา อ่า เคารพสักการะหลวงปู่นะ เป็นอัฐิธาตุหรือเป็นรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของท่าน นะ เราคนหนึ่งถือว่าโชคดีอะนะคะ ที่ได้มีโอกาสมากราบท่านตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบนะ เด็กๆเด็กๆโอ้ยเด็กๆน่ารัก เด็กๆน่ารัก ถ่ายรูป โอ้ย ทั้งหวาดเสียว ทั้งหวาดเสียว <laughs> กลัว กลัว กลัวมาก กลัวมาก เออ ไม่มีอะไรเลย เขาเห็นกระจกใสเขากลัว โอ้ หนาตั้งหนามากเลยนะฮะ หลายมิลเลยค่ะ เนี่ยความหนาไม่ต้องกลัว แต่เขาให้ขึ้นแค่ แค่สิบ ไม่เกินสิบห้าคนนะคะ แต่ความหนาหนามากนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ แต่คนก็ยังกลัวความสูงเนาะ หวาดเสียว เห็นกระจกแล้วมองลงไปเห็นน้ำเงี้ยนะ ก็ไม่กล้าเท่าไหร่นะคะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เหมือนฝัน channel นะคะ สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้ก็มาแล มาแลลาวด้วยสายตานะคะ